ว่า เออทาสี ทาสีหยัง ทาสีหยังคะ
ทาสี ทาสีบ้านมาลูก ไม่ทางตาเด้อระวังลมใช่ไหมเด้อฮะ บ่ท่านเก็บอยู่พี่น้องเดี๋ยวลุงได้เก็บรายละเอียดนิดหน่อยครับผมมื้อนี้ เดี๋ยวตัวหน่อยไปซื้อสี สีขาวสีขาวก็ยังขาด บ่ท่านได้เก็บรอบสอง มันเมิดก่อน
เอาสีข่อยซื้อมาใส่บ่ได้บ่
ฮะ
สีข่อยซื้อมาใส่บ่ได้บ่
ใส่ได้สีขาวเจ้าซื้อสีขาวมาบ่ เออ เดี๋ยวไปซื้อสีน้ำมัน เก็บน้ำเอ่อ ชื่อลาชื่อลาด้านบน เอ้านี่นี่ไปแล้ว ตรงนี้เช็ดมองไว้ของก่อนจะเคลียร์ออกเฮ็ดมองไว้ของ
เคลียร์เคลียร์ออกเลยพ่อ
อืม เฮ็ดบ่ข่อยเฮ็ดสูงๆนี่แหละเฮ็ดมองไว้ของแหม
เฮ็ดล็อกเดียวพอแล้ว
นี่แหละสองล็อกนี่แหละ จะมาเกะกะ เฮ็ดหยังล่ะแพ้วะ
พี่น้องจ้าพี่น้องสวัสดีจ้า มีสินค้าใหม่มาแนะนำ
ปลาหลด
มีสินค้าใหม่มาขายอีกแล้วจ้า ปลาลดจ้า
ผู้ใดอยากได้ปลาหลด
มีแต่ปลาลดนะจ้า ปลา ปลาข้อปลาดุกว่ามีจ้ามีแต่ปลาลดจ้า
มีแต่ปลาหลดพี่น้องผู้ใดอยากได้ปลาหลด
อยากได้จ้า แอดไลน์ไปมาเด้อจ้า สั่งได้เด้อจ้าปลาลดจ้า
ทอดกินกับตำบักทั่ว
แมน
ทอดกินกับตำบักหุ่งพี่น้อง
สินค้าใหม่ไม่แล้วจ้า ขายอีกแล้วสินค้าใหม่
ผู้ใดอยากได้ปลาหลดปลาหลดนี่
แซ่บเลยพ่อ
น้ำนี่มัน
ใบข้าวเหนียวเนาะ
เออเขาเจ้าสูบปลาไหมพี่น้องปลาหลดมันหลาย
ใบข้าวเหนียวไหม
ผู้ใดอยากได้ก็สอบถามแพรว่าได้เมื่อ
ปลารสบ้านเฮาเด้อนี่พี่น้อง
เออปลาหลดปลาหลดเลี้ยงบ่ได้ดอกแพร ปลาหลดที่ไหนเขาเลี้ยงเลี้ยงได้อยู่บ่ เด้อ เฮ้ยอยากกินนมจีนแล้วเนี่ย
กินข้าวเดี๋ยวกินข้าวก่อน
อ่ะเดี๋ยวไปกินข้าวนำกันครับแค่ว่าถอดข้าวเดียว
สั่งได้เด้อจ้า
ผู้ใดอยากได้ปลาโหลด
สั่งได้ปลานุ่นปลาปลาไหมปลา สั่งได้จ้าปลารสปลารสปลารส
หนาวหนาว
สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทุกคนจ้ามากินข้าวนำกันจ้าพี่น้อง มื้อนี้เพชรได้แจ่วกุ้งจ้ะทอดปลาหลด เบิ่ง เทเอาข้าวใส่กระติกไว้ ยังร้อน
บ่เห็นหน้าคน
ยังร้อนคือเก่าเลยพี่น้อง มาจ้ะ ปลาหลดสั่งได้เด้อจ้าพี่น้อง ปลาหลดปลาหลด ขายปลาหลด
สวัสดีครับพี่น้อง ยามสิกินยังโจกออกมาเอาไปอยู่นี่
อืม
โอ้ย เอาย่านเขาแห้งก็ต้องทำใจพี่น้องใส่กระติกไว้ พี่น้องแนะนำมาแต่ว่าเขาเจ้าว่า ใส่ถุงเออใส่ถุงผ้า แล้วก็ใส่ในกระติกแต่ว่าอันนี้แพ้ว่าใส่ทั้งกระติกเลยปิดฝาไว้ มา
จังร้อนด้วย
แจ่วกุ้งครับผม ทอดปลาหลด ส้มผัก ส้มผัก หนาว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  หนาวหนาวมึง จับตอนนี้ก็บ่ถือ
ผู้ใดอยากได้ปลาหลดสั่งได้ นี่แน่นอนเพิ่นตื่นแต่ตีสี่พู้นพี่น้อง
ปื๊ดไข่กุ้ง
บ่กินเหรอไข่กุ้ง
กินเถอะเดี๋ยวกินให้พี่น้องมั้ง กินข้าวแต่เช้าเนี่ยพี่น้องได้ยินเสียงบ่ มันมีลมวือๆบ่ ดังจับจับ ไม่มันคาปาก กินข้าวแต่เช้าหนาว ถ้าว่ามีธุระ ไปเฮ็ดแขว
ธุระหลายหลายพี่น้อง
เล่นหลายละมือ พี่น้อง พี่น้องถามมา แขวเจ้าแขวแฟชั่นบ่ แขวดัดพี่น้อง อยากสิถอดออกแล้วล่ะ ยามใดสิถอด พี่น้องก็ ถามมาแต่ว่ายามใดจั่งสิเข้าที่ว่าซั่น
ตักพี่น้อง
แค่ว่าเปลี่ยนหมอใหม่ มันก็เริ่ม เริ่มดึงใหม่แหมพี่น้อง ต้องไปหาหมอทุกเดือนครับผม เกี่ยวโดนคักวะทงเนี่ย
น้อยกับอันนั้นพังอันนี้พังอยู่
เจ้า นั่นยาตัวยังหลายจ้ะ
เอารถกินกับข้าวเหนียวแซ่บ
เจ้า
ๆข้อยรู้อยู่ว่าเจ้าบ่กิน
หึ เจ้าเฮ้ยว่ะ ไปกินคือเขา จ้าขอบอกใครมาก
อืมโจจังเนี่ย ครับ
แซ่บๆเปิ้นล่ะ
มัน
แต่ว่าแต่หน่อยบ่ค่อยมักปลาหลดมีแต่เนื้อเด้อ ตัวพอดีพี่น้อง
เมียป้อนบ่อยากกินหรอกผู้สาวป้อนจังอยากกินพี่น้อง
ไม่ปลาหลด
<laughs> เว้าความจริง
ตาย โอ้ย
เว้าความจริงสมัครเลย
ดีนะ <coughs> อืม ดีนะขอยบ่เจ้าชู้ เสียงไก่
บ่ ทอดกินกับข้าวเหนียว
กินกับตำบักหุ่งกับแจ่วบองแล้วแซ่บ ก็ตอนหลังบ่ค่อยมักก็ กินได้อยู่ มันไม่มาบ่กินซะเลย ก็ยังตูดแกงเลยตอนหลังบ่กินเลย
แพ้มากินตัวน้อยๆไหมพี่น้อง มันจะกรอบแพ้ทอดกรอบๆ ตัวเนื้อหลายๆแพ้ข่อยบ่มัก
เจ้าขายจักบาท
กิโลละห้าร้อย
ก็รสตากแห้ง ทอดกรอบๆกิโลหนึ่งหลายๆนึง
แม่น
ผู้เฒ่าผู้แก่มักพี่น้อง ตาหลุมซัวสิจับได้ จับก็ยาก ต้องวิ่งสอนเรา เห็นเหรอ ถ้าตัวใหญ่เขาเอิ้นปลาหยังปลาหลาด มันบ่ มันสิมีลายลายจุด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  อืม ลายคือ ฮะ
อืม
อยู่นี่อยู่นี่
เอาเข้าอีกบ่
เอาอยู่ กินกุ้ง กินกุ้งแล้วมันไอแล้วนะอ๋อ
แม่นมันคันคอ
อืม จอมันแสบเนาะ
อืม
ผู้ใดสนใจก็สามารถสั่งแพรว่าได้เด้อพี่น้องเด้อ
เพชรไปงมมาขาย
อยากได้ปลาส้ม ไส้กรอกแหนมก็สั่งมาได้สั่งมาได้คือเก่าหั่นล่ะ
เนื้อแดดเดียวหมูแดดเดียว
อืม เฮ็ดตามสั่งนั่นล่ะพี่น้อง บ่สั่งมาก็บ่ได้กินเด้พวกเจ้า แจ่วบงแจ่วบอง ปลาส้มปลาส้ม
หนาว ขนาดใส่เสื้อแขนยาวยังบ่เซาหนาว มันต้องใส่หลายๆซ้อน เบิ่งแน่ๆ แค่ตุ้มให้อย่างดีเลย ห่อผ้าห่มให้อย่างดีเลย
คือบ่เป คือบ่เต้นมากลาง
กางเฮ็ดหยัง
กลางหน้าหรอก
นอน นอนในเต็นท์บ่
อืม
เจ้าคือบ่มานอนในเต็นท์ นอนในเต็นท์ดิมื้อแลง เอาผ้านวมมาปู
อืมนอนข้างนอกไปแล้ว
ฮะ
นอนนอกเฮียนไปแล้ว
ก็นอนนอกเรือนด้วยไผสิไปนอนในเรือนเนาะ กางเต็นท์นี่ไปกางในเรือนซั้นบ่ นอนบ่
เจ้านอนปะ
นอน เฮ็ดซุ้มดีดีเดะ
อืมแล้วลูก มันมีแห้ง เป็นโพ่นพึ่งแล้ว
บ่ เฮ็ดบ้านเจ้าของ ในพื้นที่บ้านเจ้าของนี่ ไปเฮ็ดหยังหม้องอื่น
เอาก็พื้นที่บ้านเจ้าของตัวโพ่นก็จะหน้าเจ้าของ เป็นบรรยากาศปะ เป็นบรรยากาศนอนเต็นท์ก็ดีคือกันเด้อ เย็นดากดี
หนาว
ก่อกองไฟติ
โว้ย
ผิงไฟเหรอ
ต้องไม้ต้นใหญ่ใหญ่ บ่มีฟืน
อืมคือ
ฟืนแม่นแหล้วเพิ่นเผาเบิด
อืม ลูกค้าของจงไว้เหรอ เขาจะมาดังฟิงเหรอ
ยามมื้อเช้านั่งตากแดดมันอุ่น
อืมก็เรื่องไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
กินมะมึก
บ่ อย่าลืมเด้อจ้าปลาหลดปลาหลด สั่งได้จ้า ปลาหลด ปลาหลดทอด โอ้บ่แม่น <laughs> ปลาหลด ตากแดด ไปก่อนเด้อจ้าพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณหลายๆจ้าที่ติดตาม จ้า ผู้ใดที่สั่งของจ้ะขอบคุณขอบคุณคือกันจ้ะขอบคุณหลายๆจ้ะขอบคุณพี่น้องทุกคนเลยจ้ะ ไปก่อนจ้าบ๊ายบาย